ได้นะปลาแดกรุ่นเนี่ย
ผู้ชายอาจจะชอบอะไรที่มีกลิ่นก็ได้
อันละกันเนาะมันก็ถูกกินแบบผู้ชายเขาชอบไง
ตัวจริงกับอันอยู่ในอันกล้องก็คือกันเนาะสวยแบบ
คือกันอยู่บ่ อีหลีบ่
ฉันไม่คิดเลยว่าฉันจะได้มากินส้มตำร้านนี้
เอา
ฉันนอนอยู่ฉันก็ได้มาแหม
ก็อยู่ต้องขอนแก่นเนาะ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่คือพี่ไม่ค่อยมีเวลาว่างเลยนะ
อ๋อเหรอ
อืม
เออถ้าว่างปุ๊บเบิ้ง TikTok เบิ้งอัน
ดี
ไล่สดน้องเก้งตลอด
จะบ่
วันนั้นที่แม่ไปร้องเพลงใช่ไหมกับพ่อ
อ๋อเหรอ
ครับ
น้องเก่งไลฟ์สดพี่ก็ดู
จ้า
อ้าสดีเนาะมีหอยด้วยมีหอยใหญ่
เอากับมีเหมิดอัน
มีหอย
ด้วย
ละ
เออ
อุ้ยหอยใหญ่หรือเปล่า
อันนั้น
ใหญ่เหมือนคนซื้อไหม
อันนั้นนะ
คนซื้อใช่ไหมไม่ใช่คนทำใช่ไหม เมย์ก็เป็นคนซื้อนะ
ไม่ใช่หอยคนขายนะเหมือนหอยคนซื้อ
หอยคนซื้อ
ฮันนะ มาแล้วนะคะ
เนี่ยเขาตั้งใจมากิน
ตำระเบิดนะคะ
นี่เหรอ
ให้ FC แบบจุใจเลยนะคะเห็นไหมเนี่ย
เอา
มันเบิด
หมี่ลวกค่ะ
จ้า
ถ้าไม่อร่อยถ้าไม่อร่อยบอกเลยนะครับว่าไม่อร่อย
เอากระนากิน เอ้ยบอกเลยไม่เสียใจค่ะเพราะ
โอ้ยถือกินปลาแดกกับเสียบ
ว่ามันเป็น อันนั้นเห็นบอเก่งมาเอาช้อนไปให้
ป้า
FC หน่อย
เอาอะไรอีกครับเมนู
ช้อนสิแล้วก็ซุกี้
เอาเส้นหมี่ลวก
มีลวก
ซุกี้เอาไหม
เส้นหมี่ลวกแล้วก็สุกี้ของหนูสุกี้ทะเลรวม
งั้นไง
พี่นี่ช้อนนะครับ
อันนะ มีลวกนะคะ
ค่ะ
ใส่กระเทียมเจียวใส่ซอสอะไรด้วยใช่ไหมจ้า
ใส่ซอสหรือเปล่า นู่นแหละคนกรุงเทพเดี๋ยวเขาจะได้ไปโฆษณา
อ๋อเหรอ อยู่กรุงเทพเหรอ
แมน
อือฮะ
มี
ขอบคุณมากนะคะที่คิดถึงแม่หอย
เนี่ยตรงนี้ก็โปรโมท
เออเออ
แต่ว่าเคยดูไหม
ไม่เคย
อ้าว
เขาไม่เคยดู
ถ้าคนนั้นเขาหลอกไปขายก็จะไปใช่ไหม
ไม่เป็นการเขาไม่หลอกกันหรอก
หน้าตาเขาก็น่าเชื่อถืออยู่นะ
อะไร ไม่เห็นมันมีอาเซียนะอาเซียเคยมานะเมียเขาหลอกมาอาเซียเขาบอกเลยบอกว่า
ไม่หนูบอกว่ามากินส้มตำร้านนี้ไหมโคตรอร่อยเลยได้ยินเขาบอก
อ๋อเหรอเออเนี่ย
ไม่ได้ยินเขาบอก
แต่ว่าเรายังไม่ได้กิน
เออ
เออแล้วทีนี้คนขายก็
ก็เหมือนเจนี่แบบว่า
เออ
อันถูกหลอกมา
บ่ได้หลอกฉันบอกความจริงฉันไม่ได้หลอก
เออเพราะว่าเขาไม่เคยติดตามแม่ไง
ก็บอกว่าให้ไปดูนะในไลฟ์สดใน TikTok ใน Facebook น่ะ
โอ้ ทีนี้อาเสียเขาเคยมานั่งโต๊ะนี้นี่แหละเขาบอกว่าอาเสียว่า
นี่ล่ะคนสิรวยไปหนาเขานั่งนี่ล่ะ
อะไรฮะ เมียหลอกมาเมียเขาบอกว่าจะไปเที่ยววัดประสันบาใช่ไง มาบ้านนี้เฉย
อันนี้ก็ไปวัดแล้วก็มานี่ใจฉันอยู่นี่ตั้งแต่โดนแล้ว
อะไร ขอบคุณมากนะคะมันเลิศนะ ฮะ นั่นเห็นบอเอ้า ทำไม ไม่มีผักแม่นาเอาผักไปด้วย เอาก็เป็นตาเซฟปะนั่นล่ะ
เฮ็ดคือจังว่าเป็นตาแซ่บนะ
อิง โอ้ย ว่าไปทัวร์เนาะ
อืมปลาแดกแม่ขอสื่อจะหาบาท
เออ
เอาใส่กระเทียมเจียวเอาใส่ซอสไหมคะปรุงรสเลยใช่ไหมคะปรุงรสให้อร่อยไปเลยเนาะ
เอ นี่นี่อันนี้อันนี้ เร็วๆสุกี้เขาอีก
เหลือน้ำเปล่าหรือเปล่าคะ
อะไร
อ๋อพี่เอเอาน้ำอะไร
น้ำอะไรก็ดูเอาในตู้ก็มี ในถังก็มีนะคะ
แม่ระวังเค็ม
ขอบคุณมากนะคะที่คิดถึงกันค่ะ
เออ
โคเลโคเล
กินหัวแบบว่าหลาย
ผัก
ผักนะแม่นาผัก
มีคนห้ามาก
อันนี้มาแล้วนะเก ลวกหมี่ค่ะเหลือซุกี้นะเก เอาแม่นาเอาให้เพื่อนจะไปค้นออกแม่นาถ้าเพื่อนบอกค้นก็สร้างเพื่อนเปลี่ยน ฉันเห็นมันสวยแล้วเนี่ยเห็นบ่น่ะ
เพื่อนเขา
ฮันน่ะเห็นบ่เพื่อนก็ยังว่าโอยุนดี
โออะไร
โอแบบสะออนไง
อ๋อ โอละนอ
อะไรกันนะฮัน หน้าตาคนทำสวยไหมคะ ฮ่าฮ่าฮ่า
เขาบอกว่าเป็นตะกิน
ทำไว้หมดแล้วตัวนี้แม่
เขา
เห็นว่าเป็นเห็นว่า
เขาบอกว่าคือเห็นว่าเป็นตะกิน
เห็นว่าเป็น เห็นว่าเป็นตาเสียบกับเสียบพะนะเอา แต่ว่า
อุ้ยร้านนี้เป้ใส่น้ำแข็งก้อนด้วยให้โซ่เหรอวะ
เออ
กะลงถ่ายว่าโอเคอยู่นะ
เออ
เห็นว่าเป็นตาเสียบกับเสียบบ่ทนมา
เออ
น้ำแข็งร้านนี้น้ำแข็งมันละมุนนะคะ
เขาเอิ้นว่าน้ำแข็งให้โซ่แบบนี้
เออ
น้ำแข็งละมุนค่ะ
ให้ขอนแก่นเขาเอิ้นน้ำแข็งให้โซ่
ฮันเลกันนะฮะเพราะว่ามันกรอบนะ
เออมันเคี้ยวได้
เอาเข่าปากเอาเคี้ยวเอาเข่าปากว่าหาแต่หยำมันก็แตกปัวปัวใส่น่ะ
เรื่องทุกอย่างเลยร้านนี้
อันแล้วก็นี่
เออ
ยกเว้นคนขาย
จ้า คนขายกันเลยกันอย่างเนาะ คนสร้างทั่วประเทศเนาะ
อะไรนะคนสั่ง
คน กันเลิศกันอย่างคนสร้างทั่วประเทศ
คนสั่งทั่วประเทศ นี่ได้ไหม เป็นอย่างคือพวกขายเป๊ปซี่โค้กขาย
อันเอามาแล้วมันเบิดค่ะ
การตลาดก็หอดดีค่ะ
เอามาแล้วมันเบิดค่ะ
ขายดีเนาะ
จ้า
เดี๋ยวผมรุ่นเสี่ยวมาขาย
เอามาเลยค่ะว่าเอามาขายกับเอามาให้ลูด
อีกได้ไหมอ่ะ
อะไร เอา กินล้อมือแล้วมันก็แซ่บคือกันค่ะใส่น้ำเย็นๆมันก็อร่อยเหมือนกันนะคะ
จ้ามันคือแบบว่าถ้าคนเรามันชอบเหมือนกันก็คือได้ผัวคนเดียวกันอะเนาะ
เอากันว่าชอบบางทีมันก็จำเป็นมันก็ได้กินนะคะ
มันขับขืนฝืนทนบ่ได้หรอกจ้า
ฮันแล้วกันนะฮันนะ ไปบางพื้นที่น่ะเรา ไม่ชอบแต่ก็ได้กินนะคะ
ผงชูรสใส่จะสอนเนี่ย
หลายซอนอยู่ค่ะเพราะว่าฉันมาผงชูรสค่ะ
เอาก็ถามลูกค้าเลย
บอลูกค้าเพราะว่า เพิ่นกินแล้วเพิ่นกระแซบแม่นอ
อันนี้ใส่พริกกี่ลูกคะ
สามค่ะ
ป้าดคือเพชรแท้
ก็จะว่าเผ็ดเหมือนกับพริกหีเคี้ยวเนาะ
ป้าดบอกพริกหีสะดิ่งเนาะ
บะพริกหีเคี้ยวเนาะสามารถจะดาวอังคารพุ่น เพิ่นเบิ่งเฮาถูกขีบประสันเก่ง เพิ่นเบิ่งเฮาถูกขีบเนาะก็เลิศกันหยังเนาะ สุกี้รวมนะคะรวมเลนะคะ ปลาร้าเลิศไหมคะ
ว่าหลักปลาร้าแค่ช้อนเดียว
ครูบอสมาถึงใหม่ๆนะเขาจะเปิดปุ๊กปลาร้าดมเลย เพราะว่าครูบอสชอบกลิ่นนี้ไง <laughs> เออครูบอสชอบกลิ่นนี้ไงมันเป็นกลิ่นธรรมชาติ มันเลิศนะ เลิศเนาะ FC เฮาก็เลิศเลิศเนาะ
อืม
ของอร่อยต้องมีกลิ่นนะคะ
ไม่มีกลิ่นมันก็จะยังไง
ใช่ ซอสพริกนี่คือลืมไม่ได้นะคะถ้าขาดซอสพริกไปมันไม่อร่อยนะคะอุ๊ยอ่ะแม่เอานี้มาเสียบเจ้าของเราเก่ง
เอาอะไร
เนี่ยเอาซอสพริกเนี่ย
เออ ไม่เป็นไรมันจะได้เผ็ดร้อนไง
ออกหรือยัง
ออกแล้วมันไม่มี
บ่มีจะไหน บ่มีจะไหนมันถือเม็ด
<laughs> มันถูกเหรอ
มันถือว่าเย็นจ้อยบัดนึง
เย็นจ้อยป่ะนะ
เย็นจ้อยค่ะ อันนี้ซุกี้ลวกนะคะคอยดูว่าซุกี้ลวก อันนี้เลนะคะ
สุกี้เหล
เห็นไหมน่าเก่งให้เยอะมากเลย
เออ
อะไรนะคะ ได้ค่ะเห็นไหม
อะไรนะขอเลย
มันเลิศนะ มันเลิศนะ
สุก มันเลิศมาเลย
ซุกี้เลมาแล้วนะคะซุกี้รวมเลมาแล้วนะคะเห็นไหมนะ
อย่าเห็นให้มันห่อนเด้อฉันว่า
<laughs> อย่าเห็นให้มันห่อนเด้อบัด <laughs> เอากระร้อยมันเย็นก่อนค่ะเปิดพัดลมถอบือๆเอาให้มันเย็นนะคะเอาตะเกียบด้วย
ฉันว่ามากินห่อน
เพิ่นก็มาจากขอนแก่นด้วยกันเนี่ย
แค่พริก3 เม็ดนะเนี่ย
ฮะ กินเรื่อยๆนะคะ
น้องเก่งน่ารักมาก
เออกินเรื่อยๆนะคะไม่ต้อง
ตัวจริงน่ารักอีหลีน้องเก่งนี่
ไม่เอาแม่หอยป้าหนารัก จะไปย่องแต่ผู้เดียวเนาะแม่หอยน่ะเป็นคนทำให้กินทำไมไม่ย่อง ก็ไปย่องแต่ผู้ไม่ได้เฮ็ดให้กินเนาะ
ก็เขามาอุดหนุนแล้วไง
อะก็อุดหนุนอยู่กับย่องแม่หอยนะจ้าบาดาลปะบาได้หัวย่อนแม่หอยด้วยล่ะ เออกะเว้านี
เออเขาพูดยังไม่จบ
่ เอา รถกับไปตาหักคือคนเนาะ
เออ
รถก็น่ารักนะเฮ็ดตุปุอยู่
แม่ซื้อที่พี่เขาไหม40 ล้าน
มันไม่มีเงินหรอก เงินไปเอามาจากไหน
ไม่ทำไมบ้านเราเผ็ดเผ็ดพริกแห้งอ่ะมันทำไมไม่เผ็ด
เอา เจ้าก็ยังสั่งว่าเอาเผ็ดๆเลย
ไม่ก็เขาไม่อันนี้
ก็บอกว่าแม่หอยใส่3
เดี๋ยว
หน่วยนั่นน่ะ
ฟังฟังฟังแป๊บนึงคือเผ็ดบ้านหนูมันไม่ได้หนีเกียวแบบนี้อ่ะ
อันนี้เห็นบ่เห็นบ่เจ้าสิกินเจ้าสิน้ำตาแตกน้ำตาแตกเลยด้วยนะ
ไม่แต่อยู่บ้านหนูเผ็ดเขาใส่พริกแห้งเขาไม่ใส่พริกสด
เออ
พริกแห้งนะมันเหม็นมันเหม็นขี้แมงสาบดู
แต่ว่า ไม่ฟังหนูก่อนได้ไหมไม่เด้อ ฟังแน่อีแม่เอ้ย แต่ว่าพริกอ่ะมันไม่ได้เผ็ดแบบสดิ้งอันนี้มันเผ็ดแบบแสบ
อันนี้แม่สั่งมาจากดาวอังคารแม่บอกแล้ว
อืม
กับพูดเด้อ
พริกน่ะลอยมาจากเห็นบ่น้ำตา <laughs>
เอา
ก็มันเผ็ดโดนเลยเบิ้ง
เห็นแต่ว่าหัวลูกค้า
บอบัดนั้นว่าใส่
เอาหมวย
เบิ้งบัดนั้นว่าเอาเผ็ดเผ็ดเด้อว่าซั่นว่าใส่สามหน่วยแล้วน้ำตาออกแล้ว
เอออีหลี เผ็ดคือเผ็ดแบบนี้บ่
เอากะจะว่ามันเผ็ดจะมาหล่อเหลกับบักพริก
พริกนี่เพิ่นเอาหยังไปปลูกเหรอ
โอ๊ยก็จะเป็นถามไปทั่วทีบทั่วเด่น
คนที่ปลูกไม่คนที่ปลูกพริกนี่หนูจะบอกให้นะมันต้องแบบ ทั้งแซงทั้งปล่อยทั้งดาแน่นอนเลย
อันนั้นคือประวัติเพิ่นแม่นอีหลีอยู่
เออแมนอีหลีบอเรื่องจริงบอ
อันผู้เฒ่าเพิ่นเว้าแบบนั้นอีหลีอยู่แต่ว่าบักพริก
ถ่ายน้องมิ้นเยอะๆนะ
แม่หอยน่ะ
ถ่ายน้องมิ้นเยอะ
ทำไมล่ะ
อันบักพริกแม่หอยน่ะ
ๆน่ารัก
ทำไมต้องถ่ายน้องเขาเยอะๆเดี๋ยวตัวเองคุยกับคนนี้นะ
อันมันยิ้มหวานๆกับเผ็ดคือเก่า กระดาษทิชชู่นะคะ
แต่ถ่ายน้องเขา
กระดาษทิชชู่นะคะเคสลงไปเลยค่ะ
เขาอยากบอกเรื่องฉันฉันอยากบอกกับคนนู่น
<laughs> รสชาติเป็นไงพี่รสชาติเป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยค่ะ
บ่ให้บังคับเด้อ
อืม
ไม่ได้บังคับบอกอีหลี
ไม่ได้บังคับนะคะ
อืม
โอ้
เอาเห็นบ่ไห้เลยบัดที่นี่ใส่ 3
เผ็ด
ซาบซึ้งไง
เม็ดใส่3 เม็ดให้เห็นเลยใช่ไหมไม่ได้โกหก
ใช่เออแต่ว่ามันเผ็ดอ่ะ
เอาบักพริกแม่มันเผ็ดอีหลีก็ยังบอกเลยเด้ออย่ามาหล่อเหล่เด้อฟานเอาเผ็ดเผ็ดได้นางเฝ้านะคะกินบ่ได้นะคะสิบอกให้
เออ
เมื่อวานนี่เสื้อบอนูเพื่อนบอกว่าอุ้ยมดพระอาจารย์ว่างพอดีเลยเออพอดีเลยพี่เดี๋ยวหนูจะพาไปกินส้มตำ
อืม
อ่า
ร้านหนึ่งอยู่แก้งคอ
อ่า
อืม
หนูอยากไปมากเลยร้านเนี้ย
เป็ดตัวเพิ่นมา
หนูอยากเจอน้องเก่งหนูพูดแบบนี้
เอา บางวันเก่งก็ไม่มานะวันนี้ดวงดีนะเจอเก่ง
เอาฉันโทรก่อนจ้า
ฮาลากันนะฮะ ถ้าเก่งไม่มาก็ไม่มาเลยใช่ไหม
มาคือเกา ฉันอยากกินตำบักหุ่งน้ำกินเขาซาไปหอดพูนต่างประทงต่างประเทศ
อืม
เดี๋ยวแม่ฝรั่งมาขออีผ้ามากิน
เออมานี่เอาซุกี้น่ะสั่งมาทำไมไม่กินน่ะ
มันห่อน
รอมันเย็นก่อน
เอาน้ำแข็งใส่ปะคะ
ก็ว่าจะกิน
เอ อ
เย็นๆแต่ว่าพี่ทำมาร้อนไง
เอาอีหลีอัน กับบ่มักได้กินฮ้อนคือเออ
หนูไม่ชอบนะคนที่บอกว่าหม้อกระทะพี่ไม่ร้อนอ่ะบอกมันเอามือมาจุ่มเลย
เออเออ เอออีหลี
มัน
อืมอืม
น่ะเพราะว่าแม่ก็
สิลวกมือมัน เบื้องหนาเล่าเนี่ยจนว่าอันคนหนามาเข้ามาเข้ามาว่าอัน
ไม่ชอบ
อืม
หม้อน้ำห่อนอ่ะมันห่อนตะเกียบอกเว้ยมึงเอา หีมาลวกเลยซะ
เนาะ แม่อีหลีแม่ก็ว่า
ให้มันเอาหีมาลวกโลดวางสิ
ไม่ใช่มันไม่ร้อนมันก็ทำก๋วยเตี๋ยวไม่ได้นะคะ
อืม
มันต้องร้อนนะคะ กระซังหัวมันเถาะเพราะว่าเพิ่นบ่รู้
คอมเมนต์อะไรไม่รู้เรื่อง
เฮาบ่ายเพิ่นก็บ่รู้จากน้ำเฮาแห
เออ
ผู้หนึ่งห่อนออกห่อนหนาวือๆอยู่
ม อะเนาะ
เดี๋ยวหานาเสือเอาขี้มาให้ใส่
เอา
เออ
ให้หน้าขาวๆพี่เจ้าเนาะ เพราะว่าหน้าแม่หอย ไม่ขาวนะ
แม่ซื้อเซรั่มมาให้
เซรั่มมันเป็นแบบใด
บำรุงหน้าไงไม่มีรอยเหี่ยวย่น
เดี๋ยว สภาพหน้าแม่แย่ขนาดต้องซื้อมาให้เองเลยเหรอ
ก็อยากให้เขาใส่ให้มันสวยเนาะ
เออ
เสื้อผ้าแล้วก็มีตั้งเยอะ
นี่ยังไม่สวยเหรอนี่สวยแล้วนะ
เริ่มมา
ชอบคนอ่ะผู้ใดเอาหยังมาให้แม่ใส่หมดเอาหมดเพราะว่า
เราเอาเบอร์เนาะ เออเดี๋ยวฉันส่งมาดีกว่าตามที่อยู่
เอออันเพราะว่ามักอันนี้ก็เพิ่นส่งมาให้เพิ่นที่นี่
แนนบ้านเออแต่งตัวน่ารักอีหลีมันนี่
เอาอีหลีบ่ น่ารักแต่มื้อนี้ติ
น่ารักอีหลี
ซุมื้อ
ก็ทุกวันแหละอะไรดอกท่าตะวัน อะไรเอียงแทน แต่ว่ามันก็แบบเป็นสีสันในชีวิตนะ ได้ดูพี่ทีไรแบบหนูเครียดๆอยู่แต่หนูก็ได้หัวเราะอะ
จะมาหัวขวนเฮ็ดหยัง
เอาเจ้าก็ไปเบิ่ง เจ้าไปเด้าแซ่น อันนี้แหม โคกตำบักหุ่งไปเด้า
เอ้า
เมื่อกี้ตำได้เด้าบ่
ผู้ใดเด้า
มันบ่ครบเซตเด้
ผู้ใดเด้า
เมื่อกี้ได้เด้าบ่กลับ
ผู้ใดกระเด้า ผู้ใดกระเด้าได้เด้ล่ะ เป็นหยังจะมาหัวขวัญแม่ผู้เดียวเนาะ
เออ
มันบ่คือกัน คือหน้าฮ้านหมอลำนี่ต้องเด้าแปดทิศเด้ เคยเห็นบ่
บ่เคยไปเที่ยวหมอลำ